Penshoppe Better Day ค่ะ มาเพิ่มอีกแล้วนะคะ รอบนี้ค่ะลิซ่านะคะใส่เอี้ยมลายสก๊อตค่ะ คู่กับถุงเท้ายาวๆสีดำแบบนี้นะคะ ส่งเสริมให้เธอนะคะ ดูลุคเป็นคุณหนู high school มากๆเลยค่ะ เรียกว่านะคะทาง penshoppe ค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะ ที่จ้างน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ เป็นเจ้าแรกๆนะคะ ต่อจากทาง Celine นะที่เกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีการป้อนงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ปังมากๆด้วยนะคะ ต้องบอกว่าขายดีเวอร์ค่ะ โซเอาตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนนะคะ อย่างตอนนั้นนะคะที่มาออก penshoppe ที วี ของเขานะที่มีการพูดคุยกันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยคิวนะคะหน้าร้านก็ยาวเหยียดอย่างที่เห็นนะคะ มีการถ่ายเก็บสต็อกนะคะ ชุดต่างๆของน้องลิซ่าค่ะ เอาไว้เยอะมากด้วยนะคะ เรียกว่าคุ้มค่าตัวมากๆเลยนะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลิปออกมานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะแนวของ penshoppe นะคะ ก็จะออกแนวแบบเป็นลุคใสๆสบายๆนะคะ เหมาะกับวัย teenage ค่ะ แถมราคานะคะก็สบายกระเป๋าอีกด้วยค่ะ อย่างลุคลุคนี้ของน้องลิซ่านะคะ อยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า เปโซค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ตกราวๆประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แหมมาในลุคใสๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวแถวแล้วก็คงจะยาวเหยียดหน้าร้านอีกเช่นเคยค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะที่ทาง penshoppe ค่ะมีการปล่อยคลิปนะคะ ชุดนี้ของน้องลิซ่าออกมานะคะ คุณล่ะคะคิดเห็นยังไงคะกับลุคลุคนี้ของเธอนะคะก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะที่ทาง penshoppe ปล่อยคลิปนี้ออกมาค่ะแอดก็เลยเอามาฝากนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า